ก็วันนี้ ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ เออเราวันนี้ครับเราจะมาทำ รถนะครับให้วิ่งแล้ววิวอะ ต่างๆในฉากนี้ครับให้เข้ากับรถนะครับวิ่งแบบว่า ไปออกเหมือนธรรมชาติเออก็ เราจะทำประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับอ่า ก็เปิดนิวขึ้นมาก่อนครับแต่ว่าผมทำมาแล้วอ่า ผมเตรียมก็ผมเอาเก่าอันเก่าเลยนะครับเพราะผม ไม่อยากวาดซ้ำนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันเองนะครับ ถ้าคุณรู้พื้นฐานไปแล้วคุณก็น่าจะเข้าใจนะครับ อันดับแรกอ่า แล้วก็เอาตัวรถมาก่อน อ่าได้แล้ว เฟรมสามสิบอ่าเราให้รถนี้วิ่งประมาณเฟรมที่สามสิบนะครับ ก็ อ่าได้ประมาณนี้ เส้นอ่าหมายถึงเส้นในนี่เอาถนนก่อนแล้วกันนะครับ กดเอ่อ Control C ครับก๊อปมา ถ้าผมเตรียมไว้แล้วผมผมถึงก๊อปมาได้ครับ คุณยังไม่เตรียมคุณก็เอ่อสร้างเองนะครับผมจะไปแบบ รวดเร็ว นะครับอ่ากดสร้างขึ้นมาก่อนครับสร้าง layer มาก่อน ไว้ข้างล่าง หากต้องการให้รถ เอ่ออยู่ข้างหน้าสุดนะครับเพื่อไม่ให้มันทับมันก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็โอเคแล้วครับอ่าสร้างแบบนี้ เอฟ หก ก่อนนะ เส้นที่ผมเตรียมไปแล้วก็กดก๊อปมาเลย นะก็ได้มาอีกหนึ่ง เหมือนเคยก็ ผมเตรียมก็ก๊อปมาอีกครับถ้าผมเตรียมไว้ นะก็ได้มา ประมาณนี้ไว้ตรงกับเส้นนะครับ ถ้าคนเออเอ้ยลืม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  ต้องสร้าง layer ใหม่ก่อนนะผมลืมนะ การลืม ก็สร้าง layer นี้ชื่อว่ารถนะตัวรถ ผมจะไปแบบไวนะครับ อันนี้ก็อะไรวะ นี่อะไรอ่ะ อ่ะไม่มีรถไปก่อน อันนี้เป็นถนน ก็ตั้งชื่อว่าถนนไปครับกันลืมครับหรือจะไม่ตั้งก็ได้ถ้าจำได้ครับ ก็ก๊อปเส้นถนนมาที่เตรียมไว้ อ่าวางอ่ะจะ วาง layer ก่อนครับเดี๋ยวลืมลืมลืม เส้นนะเขียนไว้ว่าเส้นนะ กดเฟรมแรกวาง นะ ได้แล้ว เอฟ หก ก่อนครับเพื่อ เออได้ข้างหลังนี้มาด้วยครับ นะ ก็ไปเถอะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ ภูเขา กดก๊อปมาเหมือนกัน นะฮะ ตั้งนี้ไว้ก่อน เอ้ย ภูเขาสิ่ง น่ะ ได้แล้ว ไหนผมด้วย อ่าอันนี้อะไรสามพระอาทิตย์ ก๊อปมา เตรียมไปแล้วก็ก๊อปมาอ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ เส้นนะครับ เราก็กดคลิกขวา Create Classic Tween แล้วก็ลาก ลากมาครับดูนี้ไว้นะครับเออที่ที่เมาส์ผม แล้วให้ลากให้มันตรงกับไอ้นี่ครับ แล้วคุณต้อง สร้างระยะห่างสัดส่วนระหว่างเส้นถนนให้ดีด้วยนะครับ อ่าก็จะได้อย่างนี้ ภูเขาเช่นกันครับ ลืมแป๊บนึงครับ อ่ากดมาวางทับเลยถ้าลืมแบบนี้ ภูเขาเหมือนกัน นะฮะกด เคครับสิทวีน กดที่ปลายทางก่อนนะครับเมื่อกี้ลืมครับมันเลยขึ้นไอ้ตรงนี้แทน จากนั้นก็กดเอ่อ ดูนะครับ เนี่ยไปแค่ภูเขาสีลูกลูกนี้กับตรงนี้มันเหมือนกันใช่ป่ะ พอเหมือนกันปุ๊บ เอาเนี้ยครับอันที่เหมือนกันวางทับไปเลย นะฮะเดี๋ยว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 ย้อนกลับก่อน พระอาทิตย์อ่ะ เออพระอาทิตย์ลืมไปเลย กดเออ Control Z กลับก่อนนะถ้าลืมแบบนี้เช่นกัน นะลบทิ้งไปครับ พระอาทิตย์ต้องสร้าง layer ใหม่ครับแหมลืมจนได้ พลาดได้ไงเนี่ย อ่าฮะ อ่ากดไปหลังสุด ไปก๊อปพระอาทิตย์มาเตรียมไว้ก็ก๊อปมาเลย เอา นะครับก็วาง อยู่ไหนเนี่ย พระอาทิตย์อยู่ไหน ตายแล้ว กดล็อกไว้หมดก่อนนะถ้าถ้าจะตามหาพระอาทิตย์ เกิดเข้าไปพลาดจังเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อ่าหาไม่เจออย่างนี้ใช่ไหมครับ กดลากไว้เส้นบนนะเจอแล้ว <laughs> วางไว้ครับแล้วกดกลับเหมือนเดิมครับ เอฟ หกเหมือนกัน นะ ภูเขา อย่างที่บอกไปนะครับ ก็กด Create Classic Tween นะครับ ก็ อ่ากดลาก อ่าลืมไปล็อกครับ กดลากนะครับไอ้ที่เหมือนกันนะครับเอาวางไว้ครับนี้ปั๊บ นี่ปรากฏ Ctrl Enter ครับ เป๊ะเลยครับ ได้ครับนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ